Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
ใจร้อนจัด เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ
ไปหวดมันเลย
เพิ่งหวดมาเมื่อกี้เนี่ยกลับกันมา3คนนะครับ
ใช่
ครับ
เมื่อกี้แวะล้างไปนิดนึง
อ่า
นะฮะแต่เราใจร้อน
อ่า
เอามาถ่าย vlog ให้กับคุณผู้ชมได้ดูก่อนเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Mini Cooper ตัวนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจของ
ใช่
John Cooper Works
อ่า
ใช่
R56 ปี 2011
อ่า
ครับ
ทำไมถึงรีบถ่ายดูก่อนเพราะผมจะให้สภาพดูสภาพสดๆที่รถเข้ามาเนี่ยว่ามันนางฟ้ามาก
ใช่ฮะ
ใช่
ๆดูสิ
คือทุกอย่างนะสวยนะเดิมๆของเขานะฮะ
นี่นะดูจอเห็นไหม John Cooper Works อยู่ในจอเลยนะ
ครบเลย กิฟกิฟ คือเรียกได้ว่าคือชุดแต่งคันนี้มันเป็น JCW ที่เขาเรียกว่าแต่งมาจากโรงงาน
จากโรงงาน
อ่าใช่
ใช่
ผมจะบอกเลยว่ามันเป็นรถที่หล่อมาก
นะ
ใช่
ใช่
โอ้โห ดูสิ โอ้โห
สวยนะใหม่เอี่ยมเลยนะ
เลขไมล์เท่าไหร่ครับน้องอุ้ม
ใช่ 105,165ครับผม
รถปี 2011 วิ่ง
ใช่
100,000 นิดๆผมบอกเลย
ใช่ ไม่เยอะนะตกปีละหมื่นโล
วิ่งโคตรน้อย
ไม่เยอะ
ใช่
ไม่เยอะ
และรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพนี้นะเจ้าของเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยก็ full service อะไรนิดอะไรหน่อยก็ service ให้หมดโอ้โหทุกอย่างเลย
ใช่ คือแม้กระทั่งเขาก็ทำใจตั้งสักพักนะว่าเขาจะขายแล้วแหละ
อ่าอ่า
ก่อนที่เราจะไปรับรถเนี่ยไปถ่ายมันเครื่องมาอีก
อ่า
ก็คือแบบโห service ถึงจริงเจ้าของเก่าเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้วต้องบอกว่าเมื่อกี้ยังไม่ค่อยเต็มใจจะขายเท่าไหร่เลย
ใช่
ผมรีบควักเงินรีบออกก่อนเลย
อ่า
ขอบคุณครับพี่ นี่ไฟมุมเสายังอยู่
ครับ
โอ้โหเนี่ย มันไม่มีอะไรให้ติจริงๆนะภายในเนี่ย
คือสภาพต้องบอกว่ามันสวยแบบว่าเรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยดีกว่าทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างครบทุกอย่างใช้งานได้หมด
ใช่
โอ้โห
นี่ของแง้มๆนิดนึงก่อนได้ไหม
อ่ะมา
ดูแลรถดีมากอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเครื่อง
มันยังไง
นี่ขอกดผิดเดี๋ยวขอนะ
อ่ะ
สองนะ
เออ
เอ้ย โอ้ย
ว้าว
เอ้ย เป็นไง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโคตรตืดอ่ะ
ตึงจัดเลย
มันไม่มีแบบเทอร์โบฟิวฟิว
มี เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวฟังนะ
โอ้ยเป็นไง
ขอทีขอที
อีกที
ฟิ
โอ้ย
ว
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้รับชมก่อนเข้าไปเห็นภายในใต้ห้องเครื่องว่ามีอะไร
อ่า
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันดึงหลังติดเบาะจริง
อืม
ใช่
ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนต้องการขับมินิแบบนิ่มนวลอย่าซื้อครับ
อ่า
เพราะมินิมันไม่ใช่รถที่นิ่มนวล
ใช่
ใช่
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าช่วงล่างเนี่ยมันเป็นช่วงล่างที่สปอร์ต
ใช่ฮะ
และเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม
ใช่
แต่ผมบอกเลยว่าหนึบมาก
โอ้สุด
อืม
และขับได้อารมณ์มาก
ๆก็อย่างมีเกณฑ์ที่ผมกดแล้วผมโยนไปประมาณผมบอกเลยแบบมั่นใจ
อืม
แบบมั่นใจมากเลยว่าช่วงล่างเนี่ยเหลือๆเลยครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่เบนซ์เนี่ยก่อนหน้านี้ตอนสมัยที่เรายังทำบิ๊กไบค์อยู่
อ่า
เราจะมีมินิซื้อมาขายตลอด
ใช่ฮะ
จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไม่เอาเข้าแล้วนะ
ใช่
ผมบอกเลยเพราะว่าเนื่องจากมันกระด้างเราขับกันแบบ
อ่า
สาวๆไม่ค่อยชอบ
โอ้โหแต่ละคันที่เราได้มาแต่ก่อนนี่ก็เสียหลักโหลดเสียหลักอะ
มันแอดไงมันเตี้ยซื้อแบบโหลดเสียหลักมาแต่คันนี้ไม่ได้โหลดเสียหลัก
โหลดเสียหลักอะ อ่ะ
ใช่
ผมว่าคันนี้นะมัน ก็คือมันไม่เด้งเท่าคันนั้นอยู่แล้วเพราะคันนั้นมันติดดินเลยติดพื้นเลยคันนี้
ใช่
ยังโอเคถือว่ารถเด้งไม่มากนะแต่ก็เด้งเด้งนะเออ
ก็เลยต้องซื้อคันเข้ามาอีก
ก็คือเนี่ยพี่กอฟบอกที่พี่เบนซ์บอกว่าคันหลังมันคันที่แล้วมันแอดใช่ไหม
เสียนนะ แอดเลย
เนี่ยตอนนี้เราวิ่งอยู่เส้นเนี้ยผู้ชมก็น่าจะเห็นว่าเป็นถนนคอนกรีต
อ่า
เนี่ยแต่ดูลักษณะการนั่งของเราก็คือที่พี่กอฟบอกถ้ารถมันโหลดแล้วมันแข็งมากๆมันจะเหมือนไก่อะพงก
อ่า อ่าอ่า
ใช่
หัวตลอดเลยแต่อันเนี้ยก็คือมันอยู่ในระดับที่แบบ
ปกติทั่วไปนะ
ใช่ผมว่ามันก็คือ
ผมว่ามันเด้งๆทั่วไปนะ
แบบนั่งได้อะแต่ก็ไม่ได้สบายแต่ก็คือนั่งแบบใช้ชีวิตได้กับมันแบบไม่ค่อยไม่ได้ทรมานขนาดแบบรถซิ่ง
เออ อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมบอกเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าได้มาลองรถคันนี้
แอด
เสียตังค์แน่นอนถ้าเกิดคุณพกเงินมานะ
ใช่
อ่า
เสียตังค์แน่ๆตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ถึงคุณผู้ชมก็ถึงผมนี่แหละ <laughs> ผมบอกงี้ดีกว่า โอ้ยเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
น่ารักน่ารัก
ดูสิ ดูคอนโซลดิ
สวยสวยกริบเลย
เออ ใช่ฮะชอบเก็บนะเนี่ย
โอ้โห
นี่แค่ภายในนะเดี๋ยวยังไม่เห็นภายนอกยังไม่เห็นเครื่องยนต์นะ
อืม
สุด
โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกดีกว่า ใจร้อนจัดนะครับ เลยต้องให้คุณผู้ชมดูนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Mini Cooper S นั่นก็คือ John Cooper Works
ใช่ครับ
คันนี้ปี 2011 นะพี่เบนซ์
ใช่ครับเป็น JCW
ผมต้องบอกคุณใช่ ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เนี่ย แต่งมาสวยมาก
ใช่
และของแต่งบางชิ้นเนี่ยก็จะหาไม่ได้แล้วนะน้องอุ้ม
ครับ
ใช่
เดี๋ยวจะเริ่มจากด้านหน้า
อ่ะนี่ไฟหน้าสวยๆ
โอ้โห
กระจังสวยๆ
จมูกคาร์บอน
จมูกคาร์บอน
โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ
แล้วให้ดูนี่นิดนึงนี่
ใช่ นี่ 7717
ให้เลยไหม
เอาไปเลย
ให้ไปเลยนะ
แถมไปเลยโอ้โห
แล้วได้เป็นหมวดเก่าด้วยนะที่มันยังไม่มีตัวเลขอยู่ด้านหน้า
ใช่
โอ้โห
ด้วยนะ
ครับผม
และ
หลายบาทนะ
ใช่
เบียร์นะ
ขอบคุณพี่เบนซ์และน้องอุ้มและคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์แถมเลขอันนี้ให้กับผมเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านอย่างดีเลย
เอา ให้พี่ก๊อฟนะ ว่าแล้วอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พี่ก๊อฟอย่างนี้อีกอย่างยังไม่ได้บอกเมื่อกี้นี่มันมีไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ daylight ด้วยนะ
ครับ
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงาน
ใช่
ทั้งคันนะครับ
ใช่
เอ้ยวันนี้เรารีวิวแปลกๆนะเรารีวิวฝั่งนี้ก่อนนะ ปกติเราจะเดินวนฝั่งนู้นนะ
ใช่
ไม่เป็นไรมาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายลองดูล้อก่อนเขาว่าเขามีอะไรให้บ้างดู
นี่ล้อเป็นของ John Cooper Works เลยนะแล้วก็อันนี้เขาจับคู่กับยางของถ้าผมดูไม่ผิดนี่เป็นของนันกัง
ใช่ ใช่
พวกคนเล่นรถพวกนี้เขาจะรู้กันว่ายางนันกังเนี่ยมันจะแบบเป็นเบอร์สเปคแบบเทพๆยางแบบ รถซิ่งชอบเล่นกันอ่ะ
ใช่ฮะเท่านั้นยังไม่พอดิดูดิดูเข้าไปก่อนดิ
อ๋อนี่ลืม
เบรกอะไร
นี่ มีปั๊มของ Brembo มาด้วยนะ
จานแต่ง
นี่จานแต่งด้วย
โอ้โหช่วงล่างนะฮะ
ช่วงล่างถ้าพี่ก๊อฟมองลอดอีกที
อยากให้มอง
โฟกัสมันจะ
ไม่รู้เห็นเปล่า
มันจะเห็นหรือเปล่า
โฟกัสรอดไหม
เฮ้ยเห็นเขียวๆเนี่ย
เขียวๆก็คือคันนี้นะครับเป็นโช้คของ Tein 4ต้นเลยนะ
โอ้โหแน่นอน
นี่เอาแค่ปั๊มจานโช้คเนี่ย
รวมแสน
เป็นแสนแล้ว
ทะลุไปแล้ว
ได้ฮะ
ทะลุแล้ว
เรามาดูรอบๆคันนี่กระจกเขาคาร์บอนเห็นไหม
ใช่ นี่คาร์บอน
สวยนะคืออยากจะบอกเลยนะว่าตัวถังเขาสวยเรียกได้ว่า 99% เลยดีกว่าสีเสือทุกอย่างกิ๊บเอามาไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรจริงๆเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องทำนี่คือไม่ต้องทำจริงๆ
คือแบบ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนอกจากเติมน้ำมันอ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนมาดูรถคันนี้แล้วบอกรถไม่สวยผมเอาตังค์แถมไปให้
ขับหล่อเลย
แต่อย่ามามุกใส่นะ
เนี่ยแล้ว ก็ที่บอกเนี่ยมี part ของ John Cooper นะนี่ข้างนี่แล้วข้างหลัง
ใช่ แล้วก็ มาดูข้างหลังอย่างแรกเลยคือไฟท้ายของเขาเห็นไหม
เป็นไฟ Union Jack นะ
Union Jack
มันเป็นยังไงเอ่ยยูเนียนแจ็ค
นี่ มันมีทีเด็ดเดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดแล้วมันจะวิ่งฟิวฟิว
นี่ก็คือคล้ายๆกับเป็นลายธงชาติอังกฤษ
ดูดูฟิวฟิวเป็นไงเฟี้ยวป่ะ
ไง สวยนะ
ใช่ฮะโอ้โห
โอ้โห
นี่ก็นี่นะแผ่นเพจ John Cooper Works อยู่อย่างนี้นะ
คือทุกอย่างเนี่ยโอ้โหสวยงามเลยนี่ได้ไปท่ออะไรพี่กับดู
Akrapovic นะ
นี่คือท่อแท้จาก Akrapovic
ใช่
ใช่
โอ้โห
อยากลองฟังเสียงสักนิดนึงไหม
เอามาสิ
ได้
จัดสิ
สักหน่อยดิสักหน่อยดิ
นิดนึงนิดนึง
คือเมื่อกี้เรานั่งแต่ในรถเราได้ยินแต่เสียงฟิวฟิวฟิว
ใช่
อยากจะฟังนอกรถบ้าง โอ้โห สวยงาม นุ่มไหมอย่างนุ่มอ่ะ
นี่ดูสิ ดูเสียง
สักหน่อย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเป็นไง
เนี่ยมีตดด้วย
เป็นไง
มันนุ่มนะมันนุ่มมันได้เสียงนุ่มดี
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วย
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ของแต่งที่พี่ก๊อฟบอกว่าบางอย่างบางชิ้นก็หาไม่ได้แล้วนี่นะสปอยเลอร์ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
คือตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรต่อให้มีเงินก็ยังหาแทบไม่ได้แล้วสปอยเลอร์ตัวนี้ครับ
ใช่แล้วเป็นคาร์บอนด้วยนะ
ใช่สวยนะ
ใช่
โอ้โหแน่นอนอ่ะขอดูข้างในหน่อย
เฟี้ยวเลย
อ่ะ
อ่ะฟิวมา
โอ้โหเอา
โอ้โห
โอ้
กระติกน้ำแข็งไว้ข้างในเอาเบียร์ออกก่อน
เอาลังเบียร์ออกด้วยแหม
เฮ้ย
เขารู้หมดดิ
<laughs>
นี่นะคือพยางค์ขาขายก็ของเอนีมินิเขานะ
ใช่ ใช่
สิ
ใช่แล้วก็นี่อ่ะ
พับเบาะลงมาหน่อย
พับเบาะให้ดูว่ามันก็ยังพับได้นะนี่
ใช่ฮะก็คือเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะฮะ
ใช่
ยังใหม่จริงๆอ่ะ
ใหม่มาก
ใช่ คือทั้งข้างนอกและข้างในอ่ะบอกเลยว่ากิ๊บอะเหมือนน้องๆรถไฟแดงอ่ะไม่ต้องทำอะไร
ใช่
คงไม่ต้องถามนะว่ารถคันนี้ติดแก๊สอีกหรือเปล่า
จริงๆอ่ะ ใช่ฮะมันจะเอาไว้ตรงไหน
ถ้าใครเอารุ่นนี้ไปติดแก๊สนี่คือใจสามมากต้องบอกก่อน
ครับ
นะฮะอ้าวพับขึ้นมาน้องอุ้ม
อ่ะพับให้ครับ
โอ้โหเรามาดูด้านข้างรถเป็นไงโอ้โหทุกอย่างนะ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารถแทบไม่มีตำหนิหรือมีอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ติเลยนะครับ
ใช่ ใช่ทุกอย่างของเขา
อ่ะดูสีดูสีอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหกรึบกรึบ
คือสวยเลยนะสวยคือไม่ต้องไปทำอะไรจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่คือถ้าเกิดว่าผมนี่รถไม่เยอะนะ เก็บบอกเลย
ผมเนี่ยรถไม่เยอะมีรถไม่กี่คันผมอยากเก็บมากเลยตอนนี้
นี่เป็นไฟแต่เขาเรียกเป็นไฟแต่ง LED มาด้วยนะ สวยๆเลย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูทางด้านของห้องเครื่องหน่อย
เครื่องยนต์เนี่ยพี่อุ้ม
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผม
อย่างที่รู้นะฮะว่า Cooper S นะครับก็คือจะเป็นมาพร้อมที่เทอร์โบอยู่แล้วนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะเป็น เทอร์โบจากโรงงาน
คันนี้เนี่ยมีโบมาจากโรงงานแล้วก็เซ็ต blow off อีก
ใช่เซตบอลเนี่ย
ใช่ก็คือมีใส่ blow off เป็นของ
ดูดิ
HKS เลยนะ
โบออฟ HKS
โอ้โหแล้วก็ที่เสียงมันใสๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาใส่กรองของ BMC เข้าไปด้วย
BMC ด้วยโอ้โห
ก็ดู เขาเลยดูโล่งๆขึ้น
ใช่ฮะ
แล้วก็มาพร้อมกับอินเตอร์แต่งด้วยนะแต่ว่าอาจจะถ่ายไม่เห็นเพราะว่ากันชนเขาบังอยู่
ใช่คำโชคโอ้โห
ใช่อีกอย่างคำโชค
โอ้โห
นี่ ของ John Cooper Works นี่
คุณจะแต่งอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแต่งสวยและของแต่งทุกชิ้นมีราคามาก
ใช่ ใช่
นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างเมื่อกี้ลืมบอก
อ่ะ
มันจะมีออยเกียร์แต่ว่าท่อมันอยู่นี้นะ
ก็คือทำออยเกียร์แยกมา
ใช่ทำออยเกียร์แยกมาด้วย
แยกมาเรียบร้อยแล้ว ใช่ฮะ
ครบ
ครบเลย
นะฮะอันนี้คือเราจะรีวิวเป็น vlog เล่นๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูแต่ผมว่าน่าจบที่
ครับ
vlog นี่แหละเพราะว่าคนเล่นรถจะรู้เลย
นั่นแหละ คือไม่จบที่กอล์ฟก็จบที่เบนซ์นะ
ถูกต้องต้องรีบมาดู เปิดให้ดูหน่อยข้างใน
มา ปุ๊บอ่ะผมเปิดฝั่ง
นี่ก่อนข้างในได้ไหมนี่สิ่งที่ผมชอบมากของรุ่นนี้นะ ให้พี่ก๊อฟสังเกตกระจกนะเวลาเปิดปุ๊บ เห็นไหมมันจะฟึบลง
ยังใช้งานได้ปกติอยู่
ใช้งานได้ปกติเลย
สองฝั่งนะเป็นสองฝั่งนะก็จะลงนะ
นะครับ ให้คุณผู้ชมดูทางด้านของ scuff plate ก่อน
นี่ John Cooper Works
อยู่ครบนะครับดูแผงประตูครับ
ใช่ นี่แผงประตูสวยๆนะครับนี่คือมือเปิดโครเมียมสภาพพวกนี้บอกได้เลยว่าให้แบบ 99.99% เลย สวยมาก
ดูสิ
ใช่
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเครื่องเสียงที่เห็นอยู่เนี่ยจากโรงงานนะ
เป็นฮามาน
เป็นของฮามัน
ใช่ฮะทั้งคัน
ดูสิ
โอ้ นะ
นี่แล้วไหนๆก็อยู่ตรงเรือนไม้แล้ว ก็คืออันนี้สองอันนี้นี่เป็นของแต่งนะนี่ของเป็นไมค์ของยี่ห้อไพวอตด้วยนะ
แต่งเพิ่ม
อ๋อนี่คือแต่งเพิ่มเหรอ
ใช่คู่นี้แต่งเพิ่มก็คือจะมีเป็นวัดอุณหภูมิแล้วก็วัด boost ของเทอร์โบอ่ะอย่าดูนะอย่าให้ดู
โอ้โห
นะ
ไอ้ใช่
ตายแล้ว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 
เป็นไงเราเป็นไงเรา
เฟี้ยวฟ้าว
นี่นะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอเดิมของเขานะฮะคุณผู้ชมนะเดิมทุกอย่าง คอนโซลกลางเกียร์ทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่สวยกริบ
โอ้โห
เบาะเบอะทุกอย่างกริบจริงๆไม่มีขาดไม่มีแตกอะไรเลย
นี่เมื่อกี้เรารีบจ่ายตังค์แล้วออกมายังไม่คืนสายชาร์จพี่เขาเลยเนี่ย
อ้าวตายแล้วต้องวนไปให้เขาอีกดิ
ตายแล้วไปวนแล้วโธ่เดี๋ยวเขาซื้อคืนนี่
นี่พี่ก๊อฟพี่เบนซ์พับหมอนหัวหมอนให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่ะ โอเคได้
ให้พี่ก๊อฟช้อนเข้าไปตรงไฟ ambient light หน่อย
อ่ะ
ตอนนี้พี่ก๊อฟพูดมาในรถ
มันเปลี่ยนสีได้
นี่ไฟนี้
เอาเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันนะ
เปลี่ยนสีก่อนนะเปลี่ยนสีก่อนบาง
เฮ้ยผม dim เพิ่มก่อนดีกว่าให้มันสว่างเห็นชัดก่อน
อ่ะ
ปึ๊บปึ๊บนี่สว่างนะ
เบื่อสีเนี้ย
สีส้มสีเหลือง อันนี้ออกเขียวเขียวเขียวเข้มเขียวเข้มขึ้นไปอีกเข้มขึ้นไปอีกอันนี้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มสีม่วง
ฟ้า
โอ้โห
สีชมพู
โอ้โหหลายสีเลื่อน
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นเป็นไฟเต้นๆเนี่ยคือสัญญาจากกล้องมันรบกวน
ใช่
ใช่แต่จริงมันนิ่งนะ
นะครับไฟจริงๆมันนิ่งใช่นะฮะเปลี่ยนได้หลายสีนี่ดูข้างหลังครับดูเบาะข้างหลัง
ใช่ คือเบาะข้างหลังก็คุณผู้ชมลองดูดิสภาพเบาะนะทุกอย่างนะก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วการันตีเลยว่าน้องๆรถป้ายแดงเลยทุกอย่างนะ
ดูข้างหลัง เบาะเดิมจริงๆนี่คือซื้อมาเสร็จนี่คือเอามาให้ดูจริงๆนะ
คลิปเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากล้างรถ
ใช่นี่นะเบาะคู่หน้าครับพี่เบนซ์
นี่สภาพสวยๆเลยนะครับผมนี่ลายหนังชัดๆนะอันนี้คือลายหนังย่นแบบ
คู่หน้า
สไตล์ของหนังแท้นะไม่ได้แตกหักไม่ได้แตกขาดเลยนะครับผม
ใช่ฮะ ใช่
นี่สภาพหนังชัดๆสวยๆเลย
สวยงามครับทั้งคู่เลยนะครับไม่มีขาดนะเบาะทุกอย่างนะกริบเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหเบาะหนังแท้
สวยมาก
โอ้โห
เป็นไง
แน่นอนอ่ะ
ใช่
สวยอ่ะ
โอ้เลขไมล์นะครับคุณผู้ชมครับ 105,168 กิโล ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์การันตีนะครับ
ใช่ฮะ
รถไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำไม่มีอะไรเลยการันตีสภาพ
และเห็นฟิล์มสวยๆอย่างนี้นะเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันด้วยนะนี่นะเนี่ยฟิล์มนี่เซรามิกฟิล์ม
โอ้โหไหนขอ test ระบบไฟฟ้าให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ครบเลย อ่ะแป๊บนึงนะครับ
ไอ้บอกอีกอย่างหนึ่งพี่ก๊อฟ
ว่า
รถคันนี้รู้ป่ะว่าเป็นรถศูนย์ Millennium นะศูนย์ไทยแท้นะ
เป็นศูนย์ไทยแท้ด้วย
ไม่ใช่รถนำเข้า
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่รถจดนะ
ก็คือคุณผู้ชมสามารถเข้า service ที่ศูนย์ได้
ใช่เป็นรถศูนย์
ใช่เป็นรถของ dealer ประเทศไทย
ใช่ครับ
โอ้โหแน่นอน
อ่ะกระจกนะครับ นี่ลื่นๆนี่มันเป็นกระจกเปลือยนะคือแบบ
ลง
feel รถสปอร์ตมาเลยอ่ะ กระจกข้างกระจกข้าง อ่ะปุ๊บ ขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่ใช้ได้ครบปกติครับผม
ครบนะ ฝั่งนู้นเป็นไงพี่เบนซ์
นี่บ้าง นี่ฮะกระจกฮะ นี่ โอ้โหเปิดปุ๊บแสงเข้าตาเลย <laughs> เป็นไงกระจกขึ้นลงนะลื่นๆเลยคุณผู้ชม ขึ้นลงใช้ได้ทุกอย่างเดี๋ยวลองเทสกระจกปรับไฟฟ้านะฮะ น้องอุ้มกดให้ทีครับ
อ่ะครับผม นี่นะ
ครับ
ทางซ้าย
ซ้ายโอเค
ทางขวา
ครับผม
แล้วขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ลง
ลื่นๆเนียนๆใช่ฮะ
ลื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบ start stop นั่นคือการสตาร์ท กุญแจดูสิ
เดี๋ยวนะ อันนี้ดับก่อนนะกดดับปุ๊บ แล้วเราก็กดจิ้มปุ๊บออกมาเป็นอย่างนี้นะนี่สไตล์กุญแจมินินะ
กุญแจไฮโซมาก
สวยๆเลยใช่เวลาจะสตาร์ทเราก็ดันกลับเข้าไป
ครับ
อ่ะแป๊บนึงปุ๊บเหยียบเบรก เนี่ย แล้วจริงๆเมื่อกี้ตอนเราอยู่เรื่องท่อพี่ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะ
ว่า
ตอนเมื่อกี้ตอนที่เราเบิ้ลอ่ะตอนแรกอ่ะผมเปิดเป็นไม่ได้เปิดโหมดอะไรเลยก็คือเครื่อง standard
ด้านหน้า
เราเบิ้ลเนี่ยมันก็จะเงียบเฉยๆแต่ตอนที่เราใกล้ๆจบเสียงท่อเมื่อกี้ที่มันมีเสียงปุกปักปุกปักเพราะผมมาไปกดโหมดสปอร์ต
ใช่
อ๋อก็คือเปลี่ยนโหมดมา
ใช่เพราะเปลี่ยนโหมดสปอร์ตปุ๊บมันจะมีการ backfire ของท่อปุกปักปุกปักอ่ะบอกเลยได้อารมณ์มากใช่
โลกเปลี่ยนเลย โอ้โห เหลือร้ายจริงๆเลยขายโฟกัสเอาคันนี้ดีกว่าวะ
แน่นอน
<laughs>
หล่อน่ารัก
ก็คุณผู้ชมที่ชอบในเจ้า Mini Cooper R56 John Cooper Works Cooper S นะคันนี้
ใช่ Cooper S
นะฮะ ผมจัดให้ในราคาถูกๆแล้วกันเอาเท่าไหร่ดีพี่เบนซ์
เอาให้ถูกๆนะสภาพนี้นะคือจริงๆแบบเอาไปแบบไม่ต้องแบบไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วอ่ะทุกอย่างเติมน้ำมันขับได้เลยน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้ว 959,000
959,000 เท่านั้น
ใช่
จัดไฟแนนซ์ได้ไหม
แต่เป็นนั้นได้ฮะ
จัดไฟแนนซ์ดาวเท่าไหร่ดีครับ
ยอดนะเดี๋ยวผมบอกทีหลังดีกว่าเดี๋ยวผมจะลงมาให้นะว่าดาวเท่าไหร่
ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่จะจัดไฟแนนซ์ถ้าเกิดจะดาวนะครับเดี๋ยวผมจะลงยอดไว้ให้ด้านล่างเพราะว่ารถเข้ามาใหม่สดๆจริงๆยังไม่ได้ยอดเลย
ครับ ใช่ ยังไม่ได้เช็คเลยใช่
ใช่เดี๋ยวรีบเช็คให้แต่ท่านใดที่ซื้อสดเราสามารถลดให้ได้
ครับผม ใช่ครับ
จัดไฟแนนซ์ลดไม่ได้เลย
ครับผม
อย่าลืมนะเลข7717แถมให้ด้วยนะ
ครับ
ที่เกียรถอดออกแล้ว โอ้ มันจะเป็นของเราหรือมันจะเป็นของคุณผู้ชมล่ะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ